แล้วพบกันในคอร์ส GLOBAL STOCK
เรียนลัดให้ลึกกับตัวจริง
ลงทุนหุ้นต่างประเทศครับ
เพราะว่าตลาดหุ้นเวียดนามเป็นตลาด frontier ที่กองทุนทั่วโลกยังไม่สามารถลงทุนได้ แล้ว valuation ที่มันถูกขนาดเนี้ย โอกาสมันมากขนาดเนี้ย มันสร้างโอกาสเหมือนเราตกรถหุ้นไทย เราก็เลยไปลงทุนเวียดนาม คิดดูปีที่แล้ว จี ดี พี ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ปีนี้เขา forecast ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ หลายๆตัวในธุรกิจที่เวียดนามอ่ะ ผมว่ามันนำหน้ากว่าประเทศไทย แต่ valuation เนี่ยมันถูกกว่าเราเยอะ และที่สำคัญปันผลไม่เสียภาษีนะครับ อ่า อีกอย่างหนึ่งถ้าคุณพลาดรุ่นเวียดนามที่เป็น Frontier Market ผมจะมาเล่าให้คุณฟังใหม่ว่า สิบห้า ปีข้างหน้า คุณอาจจะต้องฟังผมพูดเรื่องหุ้นแอฟริกาก็ได้ครับ
ก็จริงๆ ประเทศจีนเนี่ยทุกคนทราบอยู่แล้วว่าเป็นประเทศที่มีการเติบโตของ จี ดี พี Double Digit เนี่ยยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์โลกเนาะแล้วเขากำลังจะก้าวขึ้นเป็นประเทศที่มี จี ดี พี สูงที่สุดในโลก เห็นพัฒนาการในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนใช่ไหมครับโซลาร์เซลล์พลังงานลมรวมไปถึงรถยนต์ไฟฟ้า อี วี อนาคตอาจจะมีธุรกิจใหม่ๆ ด้าน tech ด้าน เอ ไอ อะไรออกมาอีกเยอะแยะไปหมดเนาะซึ่งในประเทศแบบประเทศไทยเนี่ยจริงๆแล้วประเทศไทยก็น่าลงทุนแต่ว่าเราอาจจะหาหุ้นที่มันเติบโตไประดับ global scale หรือเป็นหุ้นที่เป็นเทคโนโลยีเนี่ยยากหน่อย ประเทศจีนก็เป็นหนึ่งในประเทศที่ผมคิดว่าใกล้ชิดกับพวกเราทุกคน แล้วก็มี valuation ที่เหมาะสมค่อนข้างถูก ปันผลก็ไม่เสียภาษีด้วยครับผม
ก็หุ้นอเมริกาเนี่ยครับผมเป็นคนที่ชอบลงทุนหุ้นที่มี business model สวยๆนะครับแล้วก็หายากแบบไม่ค่อยเจอธุรกิจแบบนี้ผมรู้สึกว่าประเทศอเมริกาเนี่ยเป็นประเทศที่แบบว่ามีหุ้นที่เป็น business model สวยๆเนี่ยเต็มไปหมดเลยครับก็คือตลาดหุ้นของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะใหญ่กว่าประเทศไทยเยอะมันก็เลยทำให้มี option ในตัวเลือกของเราเนี่ยที่ทำให้เราเนี่ยสามารถไปลงทุนได้เยอะกว่าครับแล้วก็เหตุผลที่สองเนี่ยคือหุ้นอเมริกาเนี่ยเวลาเขาเติบโตเนี่ยนะครับมันจะไม่ได้อยู่แค่ในอเมริกาเท่านั้นนะแต่ว่าเวลาเขาเติบโตเนี่ยบางครั้งเนี่ยเขาออกมาเติบโตไปทั่วโลกเลยสามารถที่จะครองโลกได้เลยผมก็จะชอบหุ้นแบบนี้มากกว่ารู้สึกว่าเฮ้ยเราสามารถที่จะลงทุนครั้งเดียวแล้วก็สามารถที่เขาโตไปอีกยาวๆได้เลยนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยตลาดหุ้นอเมริกาเนี่ยมักจะมีหุ้นที่เป็นเรียกได้ว่าเป็น early stage growth นะครับหรือว่าเป็นการเติบโตที่เป็นช่วงเริ่มต้นเยอะที่เข้ามาในตลาดเนาะโอเคมันก็อาจจะมีความเสี่ยงอยู่บ้างเพราะว่าเขาเพิ่งจะเริ่มเติบโตใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเกิดเราเลือกหุ้นที่ถูกตัวเนี่ยมันก็สามารถที่จะเติบโตไปเขาได้อีกนานๆนะครับ
ในคอร์สอบรมนี้ผมจะเล่าให้ฟังตั้งแต่ที่ผมลงทุนมาตั้งแต่ปีแรกยันปีนี้ปีที่สิบว่าที่ผ่านมาเฮ้ยมันมีโอกาสอยู่ตรงไหนบ้างอุตสาหกรรมไหนที่มันเติบโตดีอุตสาหกรรมไหนที่เป็นความเสี่ยงและที่สำคัญความเสี่ยงจากกลตความเสี่ยงจาก regulator ความเสี่ยง จากที่เราไม่คาดคิดหุ้นหลายๆตัวที่เป็น case study มากว่าประมาณสามสิบหุ้นเฮ้ยที่เราลงทุนแต่ว่ามันผิดพลาดไม่ได้จากตัวเราแต่มันผิดพลาดจากตลาดหรือจากกฎเกณฑ์หรือจากผู้บริหารทำให้เราสร้างความเสียหายยังไงแล้วสุดท้ายผมทำเงินจากตลาดเวียดนามได้ยังไง
ก็จริงๆอาจจะพูดคุยกันตั้งแต่เรื่องของการวิเคราะห์ขนาดของธุรกิจหรือว่า แทม นะครับ แล้วก็วิเคราะห์เรื่องของ business กลยุทธ์ธุรกิจว่า business model แต่ละอย่างกลยุทธ์เขามีแผนในการลุยเนี่ยถูกต้องผิดถูกยังไงนะครับ การวิเคราะห์ผู้บริหาร วิเคราะห์ผลิตภัณฑ์ แล้วก็การถึง valuation หุ้นจีนเนี่ยเราควรจะเริ่มต้นวิเคราะห์แล้วคิดยังไงครับผม
ก็สำหรับหุ้นอเมริกาเนี่ยครับผมว่าสิ่งที่มีความแตกต่างจากเมืองไทยเนี่ยก็คือก็คือหลักๆเลยเนี่ยเป็นเรื่อง business model นะครับที่มันมีความ จะเรียกว่าไงเดียจะเรียกว่าเขามีความ unique มากกว่าประเทศไทยเยอะนะครับก็จะมี business model ใหม่ๆเนี่ยโผล่ขึ้นมามากมายในอเมริกา อันนี้คือสิ่งที่แตกต่างจากประเทศไทย ผมเป็นคนชอบ business model อยู่แล้ว ก็จะรู้สึกว่าแบบพอไปเจอหุ้นแบบนี้ที่อเมริกาเนี่ยก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็สนุกมาก ก็คิดว่าการลงทุนเนี่ยมันคงใช้หลักการที่คล้ายๆกัน แต่ว่าในรายละเอียดเนี่ยมันอาจจะมีรายละเอียดบางอย่างบ้างที่มันเป็นจุดที่เราจะต้องเข้าใจที่มีความแตกต่างจากประเทศไทยนะครับอีกอย่างนึงเนี่ยก็จะเป็นพวกเรื่องมาตรฐานบัญชี หรือว่าเรื่องการเติบโตเรื่องรันเวย์แล้วก็จะเป็นปัจจัยที่เป็น specific ระหว่างหุ้นแต่ละตัวแต่ละอุตสาหกรรมว่าเฮ้ยแต่ละตัวเนี่ยพอเขาไม่ได้เป็นธุรกิจที่เป็นธุรกิจ traditional อาจจะเป็นธุรกิจที่เป็นเทคโนโลยี หรืออาจจะเป็นธุรกิจอะไรที่เป็นแบบ business model ใหม่ๆเนี่ยนะครับเราอาจจะต้องไปมอง metric ตัวไหนบ้าง ซึ่งมันอาจจะมีความแตกต่างกันบ้างกับหุ้นที่อยู่ในประเทศไทยครับ
พบกับพวกเราได้ในคอร์สอบรม Global Stock เรียนลัดให้ลึกกับตัวจริงลงทุนหุ้นต่างประเทศ